สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูวิดีโอที่ 6 ของการทดลองเลี้ยง ตั๊กแตนในบ้านคุณลุงวันนี้นะครับผม อันที่ถ่ายให้ดูเป็น ลูกตั๊กแตน ที่เกาะอยู่ข้างฝา อันเนี้ย น่าสักพักน่าจะลงมากินอาหาร วันนี้ครับเมนูพิเศษหลังจากเมื่อวานที่เราเอาต้นหญ้าอ่อนเนาะ มาลองให้เขากินดูกับใบมันสำปะหลัง ปรากฏว่าชัดเจนว่ามันสำปะหลังตั๊กแตนไม่กินนะครับ สิ่งที่กินอันดับแรกก่อนเลยก็คือนี่ครับใบกล้วย ใบกล้วย อันนี้ number one เลย แล้วก็วันนี้ไปตัดหญ้าที่เพิ่งงอกออกมาให้เขาลองทานดู ปรากฏว่า สังเกตอาการว่าเขากินนะครับ เขาลงมาจับกลุ่มกันแล้ว ของเมื่อวานที่เอามาให้เขาประมาณสักกำมือหนึ่ง ปรากฏว่าไม่เหลือนะ หมดเลย ลืมถ่ายให้ดู ก็ เข้าใจพฤติกรรมการกินได้อย่างหนึ่งว่าเขาไม่ชอบอะไรที่มันแก่ๆเหมือนกันนะครับ ใบอ่อน อันนี้รับรองกินแน่นอน ตอนนี้ก็เริ่มแทะละ หญ้าที่เอาห้อยไว้นะครับ ที่ลักษณะเป็นแก่ๆก็เริ่มเอาออก โอ้ เยอะเลย อันนี้ก็เริ่มมาดูว่าเขาเริ่มจับ กินใบหญ้าที่เรามาลงนะครับ เล็กๆเนาะ แล้วก็บางส่วนก็เหมือนเดิม ยังเกาะติดใบกล้วยอยู่ ซึ่งก็เข้าใจว่าหลักๆ ความนิยมชมชอบของเขาก็ยังเป็นอยู่ในส่วนของใบกล้วย แต่ไม่แน่นะ อาจจะโดนแสงวันนี้ตื่นเช้าครับ ก็เลยไปเกี่ยวตรง ที่เขา ตัดหญ้าแล้วมันเริ่มงอกมาใหม่ ตอนเช้าๆ ก็มีบางคนถามว่าใบอ่อนของข้าวเนี่ย ตัวตะกร้าที่เราพูดถึงเนี่ยมันสามารถกินได้ไหม ก็ไม่เสี่ยงนะครับ เพราะเชื่อว่าการทำเกษตรณปัจจุบันก็ยังมีเคมีเนาะ เยอะอยู่อาจจะทำให้มีผลกระทบกับ ตั๊กแตนที่เราเลี้ยงได้ครับ เพราะฉะนั้น มั่นใจในแหล่งที่เราเอาหญ้ามา คิดว่ามันไม่มียาฆ่าแมลงก็เอามาให้เขากิน ระบบการขับถ่ายดีมากนะครับ ดูขี้เนาะ ส่วนไข่เนาะ น่าจะหมดละนะครับ ไม่น่าจะมีแล้ว เดี๋ยวก็คงจะเอาออก ก็ถือว่า ได้ผลดีในระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้เริ่มลงมากินในส่วนที่เราเอามา ตัดนะ ผมตัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นใบอ่อนๆนะครับ ไม่ได้เอามาเป็นต้นใหญ่เหมือนเดิมนะ ลองดูว่าการทำแบบนี้กับการที่ตัดมาเป็นฟ่อนแล้วให้เขาลองกินดู ยังไงจะชอบมากกว่ากัน ปรากฏว่าเขาไม่จำเป็นต้องเกาะแบบ ต้นใหญ่ๆนะ กลายเป็นว่าเขา ลงมาพื้นดิน แล้วก็ลงมาไล่แทะเลย นี่ครับ ชอบใบอ่อน โอเค ก็ได้คำแนะนำมาครับว่าหญ้าอ่อนนี่แหละ น่าจะเป็นสิ่งที่เขาชอบเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูการกิน ปริมาณที่เราตัดในวันนี้นะครับ จะเพียงพอกับที่เขากินหรือเปล่า ถ้าเพียงพอการตัดในรอบต่อๆไปก็คิดว่าจะตัดมาพอดีนะครับ ไม่ตัดเผื่อ เพราะว่าตัดเผื่อก็เดี๋ยวจะแห้งเหี่ยวไปเนาะ สูญเสียทรัพยากร แล้วก็การที่เขาไม่กินก็อาจจะทำให้มันมีการหมักหมมอะไรเปล่าๆนะครับ โอเค สำหรับ EP ที่ 6 การถ่ายวิดีโอที่ 6 นี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวว่ายังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทราบเป็นระยะๆ ก็คร่าวๆจาก 1กระป๋องที่เราเอามาอบแล้วเอามาปล่อยนะครับ จำนวนลูกพันธุ์ที่ได้ผมว่าน่าจะถึง 3,500 ตัวนะ โดยประมาณมองจากสายตา เดี๋ยวก็รอดูว่าเขาน่าจะกินอาหารยังไงและโตมาเป็นยังไงต่อไป วิวัฒนาการการเติบโตของเขาเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องคนที่สนใจดูกันต่อไปนะครับ เผื่อจะได้มีกลุ่มเนาะ มีกลุ่มมีก้อนในการทำร่วมกันนะ หารายได้ด้วยกัน โอเคครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้เท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ